สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะวันนี้กลับมาพบกับโบอีกแล้วค่ะกับที่นี่ที่เดิมค่ะเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะและวันนี้ค่ะโบมีนะคะรถยนต์นะที่ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ซีดานนะขนาดใหญ่นะคะที่เชื่อว่านะหลายท่านเนี่ยนะคะต้องรอคอยการเปรียบเทียบนะสองแบรนด์สองยี่ห้อสองค่ายชั้นนำในประเทศไทยนะสองค่ายนี้กันแล้วค่ะนั้นและที่สำคัญเลยต้องบอกว่าสองคันนี้มีความพิเศษเหมือนกันเลยก็คือในเรื่องของออปชันนะคะความนิยมค่ะและที่สำคัญเครื่องยนต์ค่ะนะทั้งสองตัวเนี่ยออกแบบมาได้มาได้ในเรื่องของความเร็วความแรงนะและประหยัดน้ำมันนะคะเหมือนกันทั้งคู่เลยแต่วันนี้ค่ะนะคันไหนจะดีคันไหนจะเด็ดกว่าเรื่องไหนเดี๋ยวต้องดูกันเลยค่ะและวันนี้ค่ะมาอยู่กับเจ้าสองคันนี้เลยนะคะคันแรกนะคะคือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Mazda สามค่ะคันนี้เป็นตัว เอส พี เนี่ยคันนี้เป็นนะตัวปี สิบหกจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะเป็นตัว เอส พี เป็นตัวท็อปนั่นเองค่ะเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีค่ะและบริเวณด้านขวามือของโบค่ะคันนี้คือตัว Honda Civic นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ค่ะปี สิบหกจุดสิบหก ค่ะทั้งสองคันนี้ต้องบอกว่ามาในสีสันที่แตกต่างกันนะเจ้าตัว Civic เนี่ยมาเป็นสีกรมนะคะแบบนี้ค่ะเป็นตัว อี แอล นะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเหมือนกันในเครื่องยนต์นะ หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองค่ะและเจ้าตัว Mazda สาม ตัวนี้ก็เป็นตัว เอส พี ค่ะเป็นสีแดงแบบนี้เลยเอกลักษณ์เฉพาะ Mazda ค่ะและก็มาในเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันที่บริเวณเนี่ยด้านหน้ากันจุดต่อจุดกันเลยดีกว่าวันนี้ขออนุญาตเริ่มนะคะจากตัว Mazda สามก่อนเลยค่ะเจ้าตัว Mazda สาม คันนี้ค่ะเป็นตัว เอส พี นะคะบริเวณกระจังหน้าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าออกแบบมาให้กว้างใหญ่แบบนี้ค่ะรองรับกับโลโก้ Mazda สำหรับไฟหน้าสองคันนี้เป็นไฟหน้าที่เหมือนกันเลยนะเป็นไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เลนค่ะพร้อมกับไฟ daytime เหมือนกันทั้งสองคันเลยแต่ความพิเศษเลยนะคะที่ต้องบอกว่านะถ้าเจ้าตัว Mazda มีค่ะแต่ตัวเจ้า Civic ไม่มีเลยก็คือบริเวณโลโก้ด้านหน้านั่นเองค่ะมาดูที่ตัว Mazda ก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะ Mazda เนี่ยบริเวณโลโก้ด้านหน้าเขาจะมีกระจกเคลือบแบบนี้ค่ะแน่นอนค่ะมันคือในเรื่องของ i-Active Sense ค่ะนะที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะเจ้าตัว Mazda เลยคือเอาไว้กะระยะการชนด้านหน้าค่ะสมมุติว่าเราตั้งไว้ว่าเราจะให้รถเจ้าคันนี้ค่ะชะลอเบรกในระยะความเร็วจากคันหน้าอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรเมื่อคันหน้าใช้ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรเนี่ยเจ้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้แหละเขาจะสั่งการเลยให้เจ้ารถเนี่ยเจ้าคันนี้เนี่ยนะคะเขากะระยะเบรกแบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะนะอันนี้เป็นข้อดีที่ต้องบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นตัว Mazda สามเนี่ยค่อนข้างจะชนะเลิศเลยนะคะสำหรับข้อนี้ส่วนด้านอื่นค่ะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าเนี่ย Mazda สามเนี่ยจะให้เป็นสไตล์หรูหรานะคะเป็น ดูกระจังหน้าใหญ่ดูรถบริเวณด้านหน้าใหญ่กว่าแต่ถ้าเป็นเจ้าตัว Honda Civic เนี่ยก็ต้องบอกว่าสิ่งที่โบชอบในตัวนี้ก็คือในเรื่องของไฟ Daytime Running นะที่เขาออกแบบมานะเป็นเส้นตรงแบบนี้ค่ะทำให้รถดูหรูนะคะแล้วก็ดูสวยงามมากกว่าเจ้าตัว Mazda สามเองสำหรับ Civic เนี่ยจะสังเกตว่ากระโปรงหน้าเนี่ยจะเป็น slope ลงให้รถเนี่ยมีความสปอร์ตแล้วก็ลู่ลมได้มากขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะคราวนี้นะคะมาเป็นในเรื่องของเจ้าตัวยางกันดีกว่านะนะคะขออนุญาตเลยนะคะเจ้าตัว Civic เนี่ยนะคะเริ่มจาก Civic ก่อน Civic ให้ยางในส่วนของยางที่เป็น Dunlop มาเหมือนกันนะคันนี้นะคันนี้เนี่ยนะเป็นขนาดยางขนาด สองหนึ่งห้า นะคะ ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ค่ะกับล้อแม็กอลลอยขนาด สิบหก นิ้วแม็กเจ้าตัว Civic เนี่ยก็จะออกแบบมาเป็นแม็กที่แบบถ้ามองไกลๆเนี่ยจะเหมือนลายดอกไม้เนี่ยจะเป็นสีเงินอ่ะสลับกับสีสีดำที่เป็น piano black นั่นเองค่ะคันนี้ได้ยางปี สิบเก้า นะคะและสำหรับเจ้าตัว Mazda สาม นะคะคันนี้เนี่ยมากับยางนะคะในส่วนของโยโกฮาม่าเลยนะตัวนี้เป็นยาง outside นะคะโยโกฮาม่าที่มาในขนาดยางนะคะอยู่ที่นะคันนี้ขนาดยางที่เขาให้มากับตัวรถ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ค่ะนะต้องบอกว่า ล้อแม็กทั้งสองคันเนี่ยนะคะมาในขนาดที่แตกต่างกันเพราะอะไรก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าถ้าเป็นเจ้าตัว Civic เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แต่แต่ถ้า Mazda สาม เครื่องยนต์นะคะ สองพัน ซีซี นั่นเองนะคะสำหรับเจ้าสองคันนี้เนี่ยดิสเบรกทั้งสี่ล้อเหมือนกันเป๊ะๆเลยเอาละค่ะคราวนี้นะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูนะคะในส่วนของบริเวณรอบคันและด้านหลังกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้โบพาทุกคนนะคะเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านในเจ้าตัว Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สิบหกจุดสิบหก คันนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยด้านในก็เป็นตามสไตล์ Civic เลยค่ะทุกคนค่ะ ระบบ Push Start นะคะ ระบบกันลื่นไถลนะพวงมาลัยที่เป็น Multi Function แบบนี้ค่ะ มี Cruise Control ให้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็เป็นในส่วนของมาตรวัดที่เป็นดิจิตอลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะสำหรับบริเวณหน้าจอสำหรับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำอันนี้เป็นความพิเศษนะของเจ้าตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ที่บริเวณ body เนี่ยเป็นสีกรมแบบนี้ภายในนะเบาะจะเป็นสีดำแต่ถ้าเกิดสมมติ body ข้างนอกเนี่ยนะเขาเป็นสีอื่นสีดำสีขาวเบาะด้านในนะคะจะเป็นสีครีม อันนี้ก็ให้คะแนนไว้นะคะโบให้คะแนนว่าดีเลยเพราะว่าโบรู้สึกว่าโบไม่ชอบในเรื่องของเบาะที่มันเป็นสีครีมนะคะ และสำหรับบริเวณคอนโซลตรงกลางค่ะนะก็ออกแบบหรูหราตามสไตล์ Civic เลยค่ะทุกคนขานะคะก็เป็นตัวเกียร์เนี่ยก็เป็นหัวเกียร์แบบสั้นแบบนี้ค่ะ ให้ความสปอร์ตนะคะมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็แอบเห็นมีส่วนของช่อง ยู เอส บี เนี่ยซ่อนอยู่บริเวณตรงกลางด้วยสำหรับออปชันด้านในนะก็มีรับสายโทรศัพท์นะคะอะไรต่างๆ แล้วก็มีในส่วนของที่เป็น Cruise Control ให้นะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยก็เป็นระบบ touch screen นะคะ ก็ทำได้ทุกอย่างเลยต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้นะเจ้าคันนี้ก็มีให้หมดเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Civic คันนี้นะก็เห็นมีการตั้งค่าอะไรต่างๆนะแอร์ก็เป็นในส่วนของแอร์ที่เป็นออโต้นะเช่นเดียวกันนะคะ มาตรวัดก็ทำได้สวยงามนะคะสำหรับเบาะก็เป็นเบาะหนังที่มีรูระบายให้นะคะสำหรับเจ้า Civic คันนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวคันนี้นะคะโบจะพาทุกคนไปดูที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังของเจ้า Civic คันนี้กันว่าจะกว้างขนาดไหนเดี๋ยวดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้โบพาทุกคนนะเข้ามาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังของเจ้า Civic คันนี้แล้วนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็มีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระของประตูทั้งสองบานซ้ายขวานะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็มีในส่วนของพนักพิงแขนนะคะ ของบริเวณคนนั่งด้านหลังเนาะ นั่งสามแถวก็น่าจะสบายนิดนึง แต่ว่าตรงนี้ใครที่นั่งตรงกลางอาจจะกระโดดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเบาะด้านข้างเนี่ยเขาออกแบบมาให้แบบว่าเป็นหลุมลงไปเพื่อให้คนที่นั่งซ้ายขวาเนี่ยนั่งได้สบายขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูนะในส่วนของนะคะด้านภายในเนาะของเจ้า Mazda สาม เอส พี ปี สิบหก กันบ้าง ว่าจะมีออปชันอะไร แล้วก็จะเหนือกว่าเจ้าตัว Honda Civic ตรงไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะตอนนี้โบก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณภายในห้องผู้โดยสารของเจ้าตัว Mazda สาม เอส พี ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเข้ามาในคันนี้เนี่ยโบมองว่าบรรยากาศภายในห้องผู้โดยสารคันนี้ถ้าโบจะเปรียบเทียบนะโบเปรียบเทียบกับในส่วนของ บี เอ็ม อันนี้เหมือนมากเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอคอนโซลกลางหรือว่าในส่วนของพนักพิงนะคะบริเวณตรงกลางนี้ Command Center ตรงนี้หรือว่าระบบเกียร์เนี่ยจะเหมือน บี เอ็ม มากๆเลย คราวนี้เรามาว่าด้วยออปชันด้านในกันดีกว่า สิ่งหนึ่งเลยที่ต้องบอกว่า Mazda สามเนี่ยนะคะเหนือกว่าเลยก็คือในเรื่องของออปชันที่เขามีติดกับตัวรถมาให้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iStop นะคะระบบที่รถหยุดอัตโนมัตินะคะเวลาที่ เวลาที่คุณติดไฟแดงนานๆหรือว่าจะเป็นในส่วนของ blind spot นะคะที่เอาไว้เตือนการออกนอกเลนนะคะก็มีมาให้แล้วนะคะแล้วก็แต่คันนี้ก็มีข้อเสียนะถ้าเป็นเจ้าตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล หรือว่า Honda Civic เนี่ยนะคะเขาจะเป็นในส่วนของเบาะปรับนะคะไฟฟ้าคู่หน้านะแต่ถ้าเป็น Mazda สามที่เป็นตัวนี้ยังคงเป็นระบบมืออัตโนมัติ มือนะที่ไม่ใช่อัตโนมัตินะเหมือนเจ้าตัว Civic เนาะสำหรับบริเวณหน้าจอนะหน้าจอการแสดงผลต้องบอกว่า Civic กินขาดนะเพราะว่าเจ้าตัว Mazda สามเนี่ยมันเป็นในส่วนของหน้าจอที่เป็นเรือนไมล์ไม่ได้มีรูปแบบของตัวรถแล้วก็ไม่ได้มีความหรูมีความใหญ่อะไรนะคะบริเวณหน้าปัดหน้าจออันนี้นะคะและพวงมาลัยเนาะพวงมาลัยถ้ามองจริงๆอย่างนี้ก็มองว่า Civic เนี่ยอาจจะเป็นพวงมาลัยที่ดูจับแล้วถนัดมือมากกว่าถ้าเป็น Mazda สามเนี่ยน่าจะเป็นพวงมาลัยที่ใหญ่กว่าอาจจะด้วยเครื่องยนต์ที่เขาให้มาถึง สองพัน ซีซีด้วยแล้วก็ในเรื่องของล้อแม็กที่ใหญ่กว่าเป็นขอบ สิบแปด นิ้วด้วยนะคะและอีกหนึ่งออปชันเลยนะคะที่ต้องยกนิ้วให้เจ้าตัว Mazda สามคันนี้เลยค่ะเรียกได้ว่าครบครันมากๆนะในระดับรถมือสองเนี่ยนะคะ ก็คือในเรื่องของนะคะ Paddle Shift ที่มีมาให้ขนาดเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีเขายังมี Paddle Shift มาให้ค่ะทุกคนคะแต่ว่าเจ้าตัว Civic เนี่ยไม่มีนะเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะแล้วก็อีกระบบหนึ่งคือ iActive Sense ค่ะคือการกะระยะเบรกนะคะบริเวณด้านหน้าอันนี้ก็ต้องบอกว่า Mazda สามกินขาดสำหรับพวงมาลัยนะคะก็ Mazda สามเนี่ยนะก็อาจจะไม่ได้ทำได้ดูหรูหราเหมือนเจ้า Civic นะคะ Civic เนี่ยจะทำให้ดูหรูหรากว่านั่นเองค่ะและสำหรับบริเวณคอนโซลตรงกลางนะคะอันนี้เนี่ย Mazda สามเป็นแอร์ระบบออโต้เหมือนกันนะคะแต่ว่าตรง body ตรงกลางนี้นะคะบริเวณตรงนี้เนี่ยเจโบยกให้ Civic ดูอาจจะดูแบบดูหรูกว่าแต่ถ้า Mazda สามเนี่ยก็เป็นในส่วนของยังเป็น manual อยู่แต่ก็มีในส่วนของระบบออโต้ให้คุณเลือกนะ แต่ว่าบริเวณหน้าจอ Command Center อันนี้ยกให้ Mazda สาม พวก Mazda เนี่ยเขาจะมี Command Center เอาไว้ควบคุมในเรื่องของระบบต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็น iStop ตรวจสอบเครื่องยนต์ของคุณนะคะ อันนี้ต้องบอกว่า Mazda สาม ทำได้ดีกว่าในเรื่องของการแสดงผลในเรื่องของความผิดปกติของเครื่องยนต์นะคะ แต่ว่าระบบการแจ้งเตือนพื้นฐานเนี่ยถ้าทั้งสองคันมีอยู่แล้วนะอันนั้นก็ข้ามไปเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับบริเวณเกียร์อันนี้ก็มีโหมดสปอร์ตให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของเป็นเกียร์ที่เป็นระบบ manual ถ้าเป็นเจ้า Civic เนี่ยเขาก็จะแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว S ก็คือโหมดสปอร์ตของเขานั่นเองค่ะ และสำหรับเบาะเหมือนกันทั้งสองคัน เป็นเบาะหนังที่เป็นสไตล์แบบว่าอุ้มตัวคนขับแบบนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของรูระบายที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถี่เหมือนกันเนาะ ภายในสีดำเหมือนกัน ถ้าว่าด้วยเรื่องภายในสำหรับโบใครชอบสไตล์ยุโรป บี เอ็ม ต้องเจ้าเจ้าตัวคันนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบในเรื่องของความขับสนุกนะคะ มี paddle shift ให้ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยอื่น iStop ประหยัดน้ำมันนะคะ การเตือนออกนอกเลน หรือว่าในส่วนของการกะระยะเบรกด้านหน้า อันนี้ต้องยกให้ Mazda สาม เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคราวนี้บัวจะพาทุกคนนะไปดูในส่วนของบริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังกันว่าเจ้าคันไหนจะกว้างกว่ากันเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้บัวก็พาทุกคนนะมาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังของเจ้าตัว Mazda สาม เอส พี ปี สิบหก คันนี้นะคะ ถ้าบริเวณด้านหลังเนี่ยการออกแบบในเรื่องของดีไซน์เนี่ยโบก็มองว่าให้ Mazda มันจะออกมาสไตล์หรูกว่าของเจ้า Civic นะ ไม่ว่าจะเป็นนะการเคลือบในส่วนของพลาสติกที่เป็นแบบนี้นะคะบริเวณด้านข้างเนาะ แล้วก็ถ้าเอาความหรูความดูแบบความดูหรูหราเนี่ยนะอาจจะยกให้ในส่วนของเจ้าตัว Mazda นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าความกว้างโบมองว่าห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนะคะเจ้าตัว Civic จะทำได้ดีกว่า ก็คือจะให้ความกว้างที่เยอะกว่า แต่ถ้าเกิดสมมติความยาวของเบาะเนี่ย Mazda สาม จะให้ความยาวที่ที่มากกว่า แต่ก็แล้วแต่เลยว่าใครที่ชอบแบบไหน แต่มองว่าผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนะคะทั้งสองคันเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาไปดูนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงรวมไปถึงห้องเครื่องและเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Mazda สาม และเจ้าตัว Civic เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนะตอนนี้โบก็พาทุกคนนะคะมาดูกันที่บริเวณด้านหลังของเจ้าตัว รถเก๋งนะทั้งสองคันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ก่อนเลยค่ะ Mazda สาม เอส พี ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความพิเศษตรงเรามีในส่วนของชุดแต่งนะ เป็นสปอยเลอร์สีดำตัดกับตัวรถสีแดงแบบนี้นะ ให้ความสวยงามมากๆเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะสำหรับด้านหลังค่ะก็เป็นในส่วนของนะตาสัญลักษณ์โลโก้ Mazda พร้อมกับนะสัญลักษณ์เครื่องยนต์เทคโนโลยี Skyactiv เทคโนโลยีนั่นเองค่ะ และสำหรับบริเวณห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะเนี่ยเจ้าตัว Mazda สาม คันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะ อันนี้เนี่ยมีถาดหลังให้ให้ด้วยนะคะความเก็บเนี่ยความกว้างเนี่ยผมมองว่าให้มาเยอะและที่สำคัญความพิเศษของเจ้า Mazda สาม เอส พี คันนี้ค่ะทุกคนค่ะเบาะหลังเขาสามารถพับได้ทั้งสองข้างเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะคะ ชอบแคมปิ้งนะชอบวางกล่องไม้ลังไม้โต๊ะไม้อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าใครที่ชอบตกปลา มีคันเบ็ดยาวๆมีไม้ยาวๆทำยังไงดี อันนี้เหมาะมากๆเลยเพราะว่าเบาะหลังเขาสามารถพับเรียบได้หกสิบ สี่สิบเลยถือว่าเป็นรถเก๋งอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะถึงจะไม่ใช่แฮชแบ็กนะ แต่ก็สามารถที่จะพับเบาะได้ทำเหมือนแฮชแบ็กได้เลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะสำหรับเจ้าตัว Mazda สามคันนี้ถือว่าอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะทุกคนค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเนี่ยบริเวณนะคะ ห้องเก็บสัมภาระห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะของเจ้า Civic คันนี้กันนะทุกคนสำหรับด้านหลัง Civic ก็ตามสไตล์ Honda ค่ะแน่นอนคันนี้ก็มีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะทั้งสองคันเลยนะคะเหมือนกันนะทุกคนคราวนี้มาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของเจ้า Civic กันนะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยผมมองว่าเจ้า Civic เนี่ยจะทำได้ดีกว่าก็คือในเรื่องของความลึกนะคะความกว้างนะแต่เขาไม่สามารถที่จะพับเบาะด้านหลังได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะความอเนกประสงค์อาจจะสู้เจ้าตัว Mazda สามไม่ได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนะบริเวณเนี่ยห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเจ้าสองคันนี้มีเครื่องยนต์หน้าตาเป็นยังไงและโปรโมชั่นสุดพิเศษมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะและคราวนี้โบก็พาทุกคนนะคะมาเทียบกันจุดต่อจุดอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเครื่องยนต์ค่ะของเจ้ารถยนต์ทั้งสองคันนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด ดี แอล ค่ะที่มากับเครื่องยนต์ i-VTEC ตามสไตล์ Honda นะขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีค่ะหรือจะเป็นเจ้าตัว Mazda สามนะคะตัวนี้ค่ะ เอส พี ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด เหมือนกันนะคะคันนี้มาในเครื่องยนต์นะคะ Skyactiv เทคโนโลยีตามสไตล์ Mazda ขนาด สองพัน ซีซีค่ะคราวนี้เราพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ตามสไตล์ Mazda กันก่อนด้วยเครื่องยนต์ สองพัน ของ Mazda เนี่ยนะคะหลายคนอาจจะมองว่ามันจะต้องกินน้ำมันมากกว่าเจ้าตัว Civic อย่างแน่นอนค่ะคราวนี้นะคะโบก็มีนะคะในส่วนของนะคะเทคโนโลยีนะของทั้งสองคันเนี่ยมาเปรียบเทียบกันให้ฟังก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าถ้าเป็นเจ้าตัว Mazda เนี่ยเขาจะมีในส่วนของการกระจายน้ำมันนะคะด้วยกล่อง อี ซี ยู นั่นหมายความว่าเขานะคะจำกัดการใช้น้ำมันการกระจายน้ำมันของเจ้าตัวรถคันนี้ด้วยกล่อง อี ซี ยู หรือว่าคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวเลยค่ะของรถยนต์ยี่ห้อ Mazda ไม่ว่าคุณจะไปเจอ Mazda ที่ยุโรปนะจะไปเจอ Mazda ที่ประเทศไหนคุณจะได้บล็อกเครื่องยนต์ที่เป็น Skyactiv เทคโนโลยีแบบนี้เช่นเช่นเดียวกันเลยค่ะและสำหรับนะเจ้าตัว Honda Civic ค่ะตามสไตล์ i-VTEC Honda เลยนะคะอันนี้จะมีความพิเศษกว่าในเรื่องของพลังงานเชื้อเพลิงนั่นเอง Honda เนี่ยเป็นต้นตำรับเลยเนี่ยของการใช้เชื้อเพลิง อี แปดสิบห้า ตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะที่เราจะเห็นเลยค่ะถ้าใครอยากใช้น้ำมัน อี แปดสิบห้า เนี่ยจะต้องไปจูนกล่องนะคะแล้ว Honda เนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวที่จูนได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นค่ะนะการเสถียรการรับรองน้ำมันเนี่ยนะของเจ้าตัว Honda คันนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าการเติม อี แปดสิบห้า เข้าไปเนี่ยกับเครื่องยนต์เนี่ยที่ต้องบอกว่ามีความเร็วแล้วก็ความแรงนะที่มองว่าออกตัวเนี่ยจะพุ่งกว่าเจ้าตัว Mazda ด้วยซ้ำนะสำหรับเจ้าตัว Honda นะคะก็จะให้ความเสถียรตั้งแต่น้ำมันที่ อี แปดสิบห้า เลยถ้าเป็น Mazda สาม จะเติม อี แปดสิบห้า ไม่ได้นะก็จะรองรับตั้งแต่ อี ยี่สิบ ขึ้นไปนั่นเองค่ะอันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีค่ะเอาละค่ะนะสำหรับใครเนี่ยที่ดูกันจบไปแล้วนะสำหรับการเปรียบเทียบนะรถยนต์เนี่ยทั้งสองคันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าคันนี้ค่ะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สิบหกจุดสิบหก ค่ะหรือว่าจะเป็นเจ้าตัว Mazda สาม ค่ะ เอส พี ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะทั้งสองคันกันแล้วค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าที่เซอร์ไพรส์มากคือราคาป้ายแดงค่ะเนี่ยเจ้าตัว Honda Civic เนี่ยนะคะเปิดตัวนะคะออกมาในราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะและถ้าเป็นเจ้าตัว Mazda สาม เอส พี คันนี้นะออกห้างอยู่ที่หนึ่งล้านและหนึ่งแสนกว่าบาทนั่นเองค่ะแต่วันนี้ค่ะเรามาทุบราคาเลยนะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้มาค่ะนะคะเพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปวิดีโอนี้ไปที่หน้า Facebook ของคุณค่ะให้ทีมงานราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเข้าไปกดแชร์กลับมาที่หน้าเพจได้วันนี้ต้องบอกเลยว่าทุบราคาหันราคาสุดพิเศษกันเลยค่ะสำหรับเจ้าตัว Honda Civic คันนี้นะออกป้ายแดง เก้าแสนหกหมื่น วันนี้เราไม่ขายเราขายเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เลขไมล์หกหมื่นเท่านั้นนะคะคันนี้หรือว่าถ้าถ้าใครอยากเป็นนะคะเจ้าของรถหรูนะอย่างเจ้าตัว Mazda สาม เอส พี คันนี้ค่ะ ที่ราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท แต่วันนี้ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ กับเลขไมล์เป็นแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นคุ้มทั้งสองคันเลยคันซ้ายก็ได้คันขวาก็ดีค่ะ อย่าลืมนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะเนี่ยกดไลค์กดแชร์ไปที่หน้า Facebook ของคุณนำหลักฐานมาแสดงนะยืนยันค่ะวันรับรถฟรีไปเลยน้ำมันเต็มถังนะแล้วก็โปรโมชั่นดีๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่บริเวณด้านล่างนี้เลยค่ะ เอาละค่ะวันนี้บอลลาเจ้านะคะรถเก๋งสองคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ